ไททันสีเทาหมานสีเทารวยแพ็คคู่ครับมื้อนี้เอามาสองคันระวังแคปแล้วก็สี่ประตูละวายังสั่นยังสี่เนาะละวารถสีเทานี่เป็นเท่าหมานเงินหมานทองหมานคำแต่มันสีหมานบ่หมานมันอยู่ที่ว่าคนที่เอาไปเนี่ยไปทำมาหากินบอประกอบอาชีพสุจริตบอบอแมนว่าซื้อออกไปเป็นสีเทาหมานเทารวยก็จริงแต่ว่าซื้อไปแล้วไปจอดอูนอนเว้นซื้อๆมันกับบอมีทางรวย
มันหมาหน้านี่เนี่ยไม่ได้เสีย
หมานหยัง
หมานเมียผู้อื่น
หมานเมียผู้อื่นเออนั่นมันก็สิเป็นแนวนั้นผิดศีลหาบ่เจริญในธรรมสุดท้ายมันกะปล่อยรถหยุดเพราะว่าคนเฮาต้องมีศีลธรรมนำหัวใจครับพี่น้องครับมาครับมื้อนี้เสียยะสิ
เออ เออ อ๋อ เสียยาครับ
จ๋า
ผมถือแต่ศีลอ่าสวดแต่สมาธินั่งแต่สมาธิผมบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดการผมก็เลยบ่มีตังค์จ่ายค่างวดรถ
อ่า อ่า อ๋อ อันนั้นก็ความทุกข์ของเจ้าแล้วล่ะ อันนี้ก็คือความซัวของเจ้าเลยเอออย่าเสียกูดาหลายกูยังเมื่อย
ต้องเฮ็ดงานทำบ่
เออฮะ
หรือว่านั่งสมาธิถือศีลอย่างเดียวเลย
นั่งนั่งถือศีลอย่างเดียวมึงต้องบ่มีภาระอย่างแล้วแต่ถ้ามึงมีภาระอยู่มึงเฮ็ดงานจังหน่อยโอเคบ่
อ๋อ โอเคครับ
เออถ้ามึงนั่งเล่นซื่อๆมันอยู่บ่ได้มันต้องเฮ็ดงานเออเอามาเริ่มจากขั้นแรกครับตัวนี้เป็นแคปครับแคปไททันปีสองพันยี่สิบสามเดี๋ยวเสี่ยยะใส่แม็กไม้ยางไม้ให้หนึ่งชุดระบบรางน้ำฝนมีพร้อมโอ้โหเอาไปฟรีดาวน์นี่เลยกับค่างวด เจ็ดพัน บาทตลอดสัญญาแถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคันออกรถกับเสี่ยยะนี่ออกง่ายครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวนาชาวสวนชาวเกษตรกรกรีดยงกรีดยางเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงยีราฟเลี้ยงไดโนเสาร์ค้าขายหาบเร่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงทุกอาชีพออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยเลขไมล์สองหมื่นโลจากพี่น้องจ๋านะครับสวยๆเลยกับตัวนี้เป็นตัวแคปแคปเปิดได้นะบ่แม่นว่าเปิดบ่ได้รถปียี่สิบสามแคปเปิดได้นะถ้าเปิดบ่ได้บ่ต้องซื้อเด้อพี่น้องเด้อรถปลอมเด้อพี่น้องเด้ออ่ามาเบิ่งห้องของเครื่องแน่ห้องเครื่องก็เดิมๆสวยๆรถไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำนะจ๊ะดูห้องเครื่อง ห้องเครื่องเดิมๆเอาไปผ่อน เจ็ดพัน สำหรับแคปอ่ามาดูสี่ประตูตัวนี้ตัวปีสองพันยี่สิบสามคือกันนะแม็กใหม่ยางใหม่ใส่เป็นล้อเวลเรียบร้อยแถมมอเตอร์ไซค์ฟรีเวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคันกระบะไรเนอร์สวยๆเลยรถคันนี้เครื่องเดิมแต่ว่าท่อแซดเบิ้ลตัดเด้อพี่น้องเด้อเอาไปฟรีดาวน์คือกันกับค่างวด แปดพัน บาทตลอดสัญญาซื้อได้ทั่วประเทศไทยคือเราครับพี่น้องครับรถนะครับเอาซื้อไปเราต้องไปทำมาหากินนะไป นอนผูกปูผูก เอวอยู่บ้านบ่ได้เด้เลขไม่สี่หมื่นโลหัวเกียร์แบบโอ้โหกลัวหายมาก คือแบบ มีแรงอ่ะสวงเลยอ่ะเสียบปุ๊บจุกปั๊บสวงเลยอ่ะโอ้โหดีเลยอ่ะโอ้โห
คือจะขับท้ายคล่องนะครับ
เออ น้ำเดินเลยอ่ะ ดูดิห้องเครื่องเดิมๆเด้อสวยๆ คันนี้สี่ประตู เอาไปผ่อน แปดพัน บาทตลอดสัญญา คันนั้น เจ็ดพัน ครับ แถมฟรีมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยสิบไอป้ายแดงอีกหนึ่งคัน เอฟ ซี เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์เสี่ยในจ้า แจ๋ว